ค่ะทุกคน
หมายถึงลูกไม่ได้
เคยทำอาหารมาก่อนไหม
เคยค่ะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยทำ
เอามาอะไร
ตักข้าว
เอาดี
เคยทำ ทอดกระเทียม ไม่ <laughs> ล่าสุด
ๆล่าสุดทำอะไรนะ
จะทำข้าวผัด
อ่า
แล้วมานั่งกระเทียมใส่กระเทียมก่อน เปิดไฟ <coughs> ตั้งไฟ ใส่กระเทียมปุ๊บไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เดี๋ยวขอแป๊บ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครัวมั่วซั่ว Messy Kitchen ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูแฮมเบอร์กกันนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าในชีวิตนี้หนูไม่เคยทำแฮมเบอร์ก ค่ะ ไปเริ่มกันเลย
นี่เราอยู่นี่เองไม่ไกลเพราะ
คิดว่าจะรอดหรือจะ
วิ่งเลยนะพี่อยู่ไปก่อนเดี๋ยว
คิดว่าจะรอดไหม
พี่ยูรอดักไว้ด้วย
ว่าน่าจะร่วง
แนะนำวัตถุดิบใช่เลยให้น้องแนะนำวัตถุดิบ
ใช่ใช่
แนะนำวัตถุดิบ
ใช่ ยังดีนะวันนี้มีแค่เกลือไม่มีเกลือกับน้ำตาล
สามารถทำเขียนไม่ได้เหรอคะ
ไม่น้องแนะนำด้วยเขียนอ่ะ research มีมี
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ โอเค ไม่มีหน้า
สาวสาวเอวขาวตาลงสมใจเออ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  โอเค
โอเค
มาตัวช่วยเลย
ทำไมอึ้งอย่างนี้
พูดออกมาสิหนูมันเป็นยังไงลูก
มันไม่อร่อย
พูดไม่ออกหรือหูดับ
หูดับ
พูดสิ
ตรงตรงวาซาบิเป็นยังไงบ้าง โดนไหม
จืดอ่ะ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
จริง
ใส่น้อย
ไม่เอา หรือจริงๆเขาเอาไว้กินกับซอสหรือเปล่า
เออ มันต้องใส่ซอสด้วย อ่า เอ้ยขอบคุณนะ
ช่วยสุด
นี่เราทำเผื่อ คือแล้วหนูใช้นี่เรียบร้อยแล้ว จริงๆหนูไปเดินตลาดบ่อยนะ แต่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคืออะไร
อ่ะ เอาเรื่องจริงสิ
เฮ้ยจริง ใช้ได้ไม่แย่
เค็มนิดนึง
นิด
เดี๋ยวให้
มาก
ไม่เดี๋ยวให้ให้มีหน้าทำสูตรที่แท้จริงดิ
ได้
เออ
มันทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วไม่แล้วมันเหลืออีกสองชิ้นไม่ได้ทอดอ่ะ
เลยสอง
ลองวะ
ต้องทำซอสใหม่
เออทำซอสใหม่ไหมจริง อันเนี้ยซอส
แต่เนื้อโอเค
ซอสอันเนี้ย เค็มนิดนึง อ่ะจริง
จริง
แต่ว่ากินกับไข่อะมันโอเคนะอันมีน่าชิมดิ กินได้
แล้วแต่แล้วแต่ชีวิต
เอาอยู่ข้าวเลย
จับกล้องไม่จับจับตัวกล้อง
อ่ายังเป็นไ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 ง เอาความจริง
ใช้คำว่าได้อยู่
ได้อยู่จริงได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่อร่อย
มันก็ไม่เชิงไม่อร่อยนะ แต่แบบ
ก็กินได้
ก็กินได้ถูก
แต่ถ้าให้เลือกกินไม่กิน
เฮ้ยก็ได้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 
ให้เราก็กิน
ก็แต่ใช้ได้นะ
แต่ฉันไม่ชอบพริกไทยไง
พี่ยูลองชิมดิ
ไม่กินเนื้อ
เฮ้ยมันเป็นเนื้อหมู
แพ้แพ้วัว
มันเป็นเนื้อหมู
มันยังแดงๆอยู่เลยนะลูก
ไม่แดงแล้ว
ได้กินไหมฮัลโหล ฮัลโหล
พูดอะไรบ้าง